สวัสดีครับ วันนี้ Thaiload ดอท คอม มา ลองเล่นระบบปฏิบัติการใหม่ของ iOS หรือที่ใช้ใน iPhone นะครับ อันนี้ผมลงใน iPhone ห้า นะครับ เครื่องศูนย์ Apple เครื่องศูนย์มี สอง แบบนะครับ เครื่องศูนย์ที่ใช้เป็น Operator ก็คือ เอ เอส ดี Tap to Move ก็จะเป็นเครื่องศูนย์แบบหนึ่ง แต่อันนี้คือเครื่องศูนย์ Apple ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งต้องดูโมเดลด้วยนะครับ เอ่อขั้นตอนการลงผมคงขออนุญาตไม่แนะนำเพราะอันนี้มันเป็นเวอร์ชันที่เป็น Developer ต้องอาจจะต้องมีเทคนิคในการลงนิดหน่อย แต่มันมันยังเป็นตัวไม่สมบูรณ์ยังเป็นตัว beta อยู่เป็นตัวทดสอบใช้นะครับอ่าลองมาดูนะครับว่าหน้าตาหลังจากที่ลงไปแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ นะครับ ก็ก่อนอื่นมาดูหน้าพักก่อน หน้าพักจะสังเกตได้ว่าต่างจากเวอร์ชันเดิมค่อนข้างมาก นะครับ ก็เป็นลักษณะของสีเรียบๆนะตัวอักษรเรียบๆฟอนต์เรียบๆ แล้วก็จะมี slide to unlock นะครับ ก็กด slide to unlock มันก็จะล็อกได้นะฮะจะมีลูกเล่นมากขึ้น แต่ตัวสังเกตดูไอคอน shortcut ต่างๆ ในเนี่ยมันค่อนข้างจะเรียบขึ้นเรียบง่าย แล้วมีการเปลี่ยนสัญลักษณ์ไปบ้าง อย่างเช่นใน Photo เห็นไหมครับ เดิมทีเป็นรูปดอกอะไรสักอย่างสีเหลือง ตอนนี้เปลี่ยนเป็นหลากสีและมีหลายสี Calendar หรือในปฏิทินก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่ง notification หรือการเตือนเนี่ย ก็จะมีเหมือนเดิมแต่ว่าจะเรียบง่ายมากขึ้น ก็จะบังเอิญตอนนี้ยังไม่มีเตือนอะไรนะครับ แต่ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ Control Center Control Center ก็จะเป็นจริงๆ ผมว่ามันคล้ายๆใน Android Android เขาไว้ข้างบน ก็คือเป็นลักษณะของปุ่มรวมต่างๆ อย่างเช่น มีทั้งกรณีขึ้นเครื่องบินต้องการจะปิดสัญญาณโทรศัพท์ หรือจะเปิด Wi-Fi ปิด Wi-Fi Bluetooth นะครับ เปิดปิด Bluetooth ได้ หรือต้องการจะเปิดปิดเสียงในกรณีที่เราต้องการจะพักผ่อน ไม่ให้มันเตือนไม่ให้มันร้องนะครับ หรือล็อกหน้าจอไม่ให้มันหมุน ไม่ให้มันหมุนตามที่เรานั่นก็ได้เลย รวมถึงสามารถปรับความสว่างได้ด้วย ความเข้มของแสงในหน้าจอนี้ เราสามารถปรับได้เลยง่าย ๆนะครับ แค่เลื่อนขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เล่นเพลงได้ เล่นเพลงก็สามารถเปิดเพลงได้เลย นะแล้วก็สามารถเล่นเพลงอะไรได้นะครับ รวมถึงสามารถจะแชร์ลง AirDrop นะฮะ ซึ่งเป็นที่แชร์เป็นการแชร์ไฟล์ของ Apple หรือก็เป็น AirPlay คือเราสามารถเล่นเพลง แล้วไปดังในอุปกรณ์อื่นที่มีเทคโนโลยี AirPlay ได้ อย่างเช่นพวกลำโพงที่ support ของ iOS นะครับ แต่อีกอันหนึ่งซึ่งผมชอบมากแล้วผมใช้บ่อยทุกครั้ง ที่ผม เอ่อลงตัว iPhone เนี่ยผมมักจะลงแอปนี้คือแอปไฟฉายนะครับ Flash Lighting ก็มันจะมีมาให้เลยในในใน iOS เวอร์ชันเจ็ดเนี่ยจะมีมาให้เลยนะครับ แค่กดปุ๊บไฟฉายมาเลยเห็นไหมฮะ แฟลชมาเลยไฟฉาย เป็นแอปง่ายๆที่ผมใช้บ่อยมาก เนี่ยทาง Apple ก็เอามาใส่ให้เลยนะครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นแอปที่วิ่งเข้ามาก็สามารถดู alarm ดูการเซตการตั้งตั้งตื่นนอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็มีเครื่องคิดเลขครับ แล้วก็กล้องถ่ายรูป อันนี้เป็นเขาเรียกว่า Control Center นะครับ รูปแบบก็จะค่อนข้างจะเรียบง่ายมากขึ้น ลองมาดูธีมคร่าวๆก่อนละกัน เพราะรายละเอียดค่อนข้างเยอะอย่างรูป รูปเนี่ยมันจะสามารถย้อนดูว่าเป็นปีทั้งปีเนี่ยรูปมีอะไรบ้าง เป็นภาพกว้างแล้วก็แตะเข้าไปนะ ปีห้าหนึ่ง ปีห้าหก แตะเข้าไปเห็นไหมฮะ มันก็จะมีเป็นเดือน เดือนไหนถ่ายอะไร มีรูปเยอะแค่ไหน นี่คือความเปลี่ยนไป ซึ่งเมื่อก่อนไม่มีแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วพอแตะเข้าไป สมมุติว่าเดือน เดือนล่าสุด เนี่ย ก็สามารถที่จะ เนี่ย ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะ คือมีการเรียบเรียงถอย ถอย มีการจัดวางที่เรียบง่ายขึ้น สังเกตดูหน้าจอจะเรียบง่ายขึ้น เดี๋ยวเรามาดูเรื่องคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ สมมติ อ่า เดี๋ยวผมจะลองในโน้ตแล้วกัน คีย์บอร์ดนะครับ ผมลอง new เห็นไหมในหน้าโน้ตก็จะเปลี่ยนไป คีย์บอร์ดดูเบา ดูเป็นลายเส้นมากขึ้น เปลี่ยนภาษาครับ นี่ภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยก็จะเป็นตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ก็อันนี้ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ แต่ก็พอใช้ได้ ลองมาดูในใน Safari นะฮะ การเข้าเว็บไซต์ก็จะง่ายขึ้น จะเปลี่ยนไปนะครับ ด้านบนจะเป็นแถบนะครับ ก็สามารถพิมพ์ได้เหมือนเดิมนะครับ นะครับ ก็ค่อนข้างจะใช้งานได้ในระดับหนึ่ง ในระดับที่ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองดู ลบนะครับ cancel ไป เนี่ย หน้าตาก็จะมีสามารถที่จะแชร์ได้ จะแชร์ลง Facebook อันนี้ก็คล้ายๆเดิม แต่รูปแบบการแชร์ก็จะจะเปลี่ยนไป หน้าตาจะเรียบขึ้น จะเป็นสีโทนขาวเทานะครับ ก็เนี่ยฮะ แล้วก็ที่อันนึงก็เจ๋งใน Safari ก็คือ Multi ก็คือสามารถที่จะเลื่อนดูหลายๆเว็บพร้อมกันได้นะครับ เราสามารถปรับไปดูเว็บนั้นเสร็จแล้วก็วิ่งกลับมาเว็บนี้ โดยแค่แตะแค่นั้นเอง ก็ถือว่าอำนวยความสะดวกได้ง่ายขึ้นนะครับ เรามาดูเรื่องฟอนต์เนี่ย ผมอยากให้ลองดูฟอนต์ลองใช้ใน Twitter ก็ได้ สังเกตครับ ฟอนต์ใน Twitter ภาษาไทยจะเปลี่ยนไป ไม่ทราบว่าในจอจะเห็นหรือเปล่านะครับ คืออักษรจะเปลี่ยนไปไม่มีหัวนะครับ ก็เนี่ยฟอนต์ในในตัว iOS เจ็ด เนี่ยภาษาไทยเปลี่ยนไปค่อนข้างชัดเจนนะครับ ภาษาอังกฤษก็เปลี่ยนไปบ้างนิดหน่อย แล้วก็อีกอันหนึ่งซึ่งผมอยากให้เห็นก็คือตัว multitasking คือ double กด double click ในปุ่ม Home เนี่ย มันก็จะมีมีแอปที่เรา run อยู่ run ค้างไว้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเปิดเข้าไป สมมติผมสนใจเข้าเว็บเข้าแอป เข้าแอปที่ผมเปิดไว้ผมเข้าแอปนี้ สมมติผมกดปุ๊บแตะเข้าไปก็ใช้ได้เลย ค่อนข้างสะดวกดีเหมือนกันนะครับ หรือถ้าต้องการจะปิดแอปนี้ ก็แค่ลากขึ้นไปข้างบนปล่อยนะครับ สมมุติผมอยากต้องการจะปิดแอปโน้ตนี้ใช่ไหมครับ แตะปุ๊บลากปล่อย ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าการใช้งานจริงจะ work ไม่ work แล้วแต่แต่ละคนละกันนะครับ นี่ก็เป็นการรีวิวเบื้องต้น ในการใช้ iOS เจ็ด ใน Windows ในเอ้ยไม่ใช่ใน iPhone iPhone ห้า นะครับ ซึ่งหน้าตามจะคล้ายๆ Windows ผสม Android เพราะ Windows จะเป็นสีสี Windows แปด จะเป็นสีสีขณะที่ Android ก็จะมีฟีเจอร์เนี่ยประมาณนี้อยู่ ผมว่ามันก็คล้ายๆกัน ก็เท่าที่ลองใช้เนี่ย น่าสนใจค่อนข้างสนุกดี มีความแปลกใหม่เกิดขึ้นใน iOS เจ็ด นะครับ ลองเอาไปใช้ดูขอบคุณครับ